กับทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย บ่ว่างกะเห็ดขาดขาดกันเกินพี่น้องเอ้ยอย่าเผาปวดเผาเบื่อกันเด้อ เพราะว่าบ่ว่างกะ บ่ได้ไปทางใด ก็มื้อนี้ได้พอหน้าพอตากันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาใส่ กับดักหนูพี่น้องเอ้ย หลายวิธีเนาะ บ่ว่างกะสิ หาใส่หลายวิธีเนาะ เดี๋ยวอัน สิบอกให้พี่ให้น้องเฮา ได้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าบ่วังเช็ดแนวใดแด วิธีใส่กับดักหนูเนาะ เพราะว่ามันจะมีหลายวิธีเด้ พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ วางกับปาดมันต้นพี่น้อง วิธีใส่มันต้นเนาะอาจจะปาดให้มันขาวๆพี่น้องเอ้ย ว่ายามกลางคืนมันจะขาวมันจะเห็นเด้ เสียบลงไป นี่จะเป็นนั้นหมวดหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะ หมวดหนึ่ง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ แล้วมาเบิ่งเนาะวิธี บ่วังสิลงใส่พี่น้องเอ้ยว่า สิเฮ็ดโหมดใดเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันวิธีใส่พี่น้องเอ้ย เนาะบ่วังใส่บอนนี้พี่น้อง วิธีเขาใส่เขาต้อง ถมก่อนพี่น้องเอ้ยเอา ว่ามันมี ทางไปเด่น เขาก็ขุดดิน มาถมมันพี่น้องเอ้ย ขุดดินเรียบร้อยพี่น้อง มาหางกับดักเฮา ใส่กับดัก เราต้องเงาะมันอีกมัน อันนั้น ให้มันสูงๆแน่ ใส่ เราก็ต้องกวาดดินมา ถมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ให้มันเห็นเด้ วิธีเฮา มันก็มีหลายวิธีอยู่ การใส่นี่ก็ได้ ถมเบิด ถมเรียบร้อย เสือกมามัดนี่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มัดนี่ บางทีมันถือกเนาะมันจะ ผงเด้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยเนาะ เราจะถมจังซี่พี่น้อง ถมบ่ให้มันเห็นเด้ เห็นแต่เหยื่อพี่น้องเอ้ย ขาวๆ ไปต่อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เจอบอลอีกแล้ว เจอบอล ทางมันพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยเส้นทางมันเนาะ มาว่างก็สิมาบอกวิธีใส่ ฮะ บอกวิธีใส่พี่น้อง ถ้าว่าเราใส่เหยื่อมันบ่ถือกเนาะ เราต้องหันเปลี่ยน เราต้องหันเปลี่ยนเฮ็ดแนวนี้ เราก็ต้องใส่ ไม้พี่น้อง เสียบ ลง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หางลงไป มันจะเป็นอัน เวลามันไปเนาะ เวลามันไปผ่านมันจะ อยู่ใช้ โอ้ช่วงโพด ช่วงโพดพี่น้อย สำนี่พอดีงามนี่พี่น้อยมันจะเป็นลายใหม่เนาะ เอาขึ้นอีกจากบาท ดีงามพี่น้อง มีกาพร้อมพี่น้อง เนาะ เอาก็มาว่าง ไว้บนนี้พี่น้องเลย ปึ๊บ เรียบร้อยพี่น้อง เสือกนี่เราจะมามัด ไว้ มัดใส่ ผักกูดเนาะ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งไกลๆว่าเป็นจังได มันจะเป็นลายไหมแนวนี้เนาะเวลาเราใส่ก็ได้ ถ้าว่าเราเบิ่งบนใด มีปองมี ทางมันไปมันเที่ยวเนาะ
ลูกตกของยา
เราก็ต้อง ใส่ลายไหม เพราะว่าเราใช้เหยื่อมันจะบ่กินเด้เราต้องใช้ลายไหม มันจะถือกเนาะ ไปลุ้นกันต่อพี่น้อย ห่างต่ออีก ใส่ต่ออีกพี่น้อง เพราะว่ามันกินนะ ดอกใหม่ได้บ่ได้ เนาะ กินหลายเลยพี่น้อย บัดตัวนี้นี่ บ่วางใส่นี่อาจ จะบ่ได้ทมบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันกินผุเลยเด้ มันกินดอกไม้พี่น้องเอ้ย กัดเบิดพี่น้องเอ้ย ขาวถีบ นี่ก็เป็นกับเนาะเราจะบ่ได้ทมพี่น้องเอ้ยตัวนี้ มาวางก็สิเข้าใส่ในเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ลายคักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ขนาดเลย เพราะว่ามันออกดิน ใส่ไปที่เรียบร้อยพี่น้อง สิเป็นแนวใดเนาะ พี่น้องเอ้ยพออีกแล้ว ทาง นานเลยแปลนเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ระวังใช้ รุ่นใหม่เอา เพราะเขาใส่เหยื่อมันจะบกินเด้ เพราะว่ามันฉลาด เราต้องหาวิธี ใส่มัน ใส่เอา ว่า สิเป็นจังไดนี่ พอดีเลยพี่น้องเอ้ย เราก็หาแผนเอาถ้าว่ามันยังเที่ยวเนาะ มันจะบ่พลาดเลยพี่น้องเอ้ย มันถือเลยเลย ถ้ามันเที่ยวเนาะไปพี่น้องเอ้ยไปไต่ ใส่กันต่อ ใส่กันต่อพี่น้อง บ่าวหวังสิลองใส่นี่เนาะเพราะว่ามัน เห็นมันแป้นอยู่ เสียบเหยื่อ เห็นแป้นอยู่นี่ เรียบร้อยเนาะ ใส่เลย ไปลุยต่อพี่น้องเอ้ยยังกับ สี่ กับดักเขายังสี่อันเนาะ ไปลุ้นกันต่อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันว่า อยู่ต้นไม้นี่พี่น้อง กกไม้ใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย ใหญ่คักเลยพี่น้อง เครือมุงถีบเลยเนาะ มาวางสิใส่นี่พี่น้องเอ้ย สิลองใส่เบิ่ง สิลองใส่เหยื่อเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันอยู่เงาไม้เด้มันเป็น โกนเนาะเป็นถ้ำเข้าไป ไปพี่น้องเอ้ย ลุกไปเบิ่ง เพราะว่ามันแป้นเด้ ทางมันไปแป้นเนาะ ถือว่าเฮาก็ ใส่ประเภท เหยื่อมันเนาะ ทางอันทางไทยเพิ่นจะเอิ้นสำปะหลังเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ยใส่กัน มื้อนี้ก็มีหลายแบบหลายสไตล์พี่น้องเอ้ย บ่วางใส่ก็ได้ เราต้องขุด ถมมันพี่น้อง ถ้าบ่มัน เห็นอันกับดักมันจะบ่ถือเลย บอนมัดก็บ่ค่อยมีเลย นะมัดจะเคลื่อนแล้วพี่น้อง ยังอีก3พี่น้องเอ้ย ตัวนี้นี่ บ่าวหวังจะบ่ทมลายเนาะ นี่พี่น้อง จะบ่ทมลายมัน นี่พี่น้องเอ้ยเพราะมันแป้นเด้ มันมืดแน่จังน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ มันแป้นเนาะเส้นทางมันมา มันจะขึ้นโกนพี่น้องเอ้ยโกนใหญ่เลย นี่พี่น้องเอ้ย บ่าวหวังก็ใส่แล้วเบื้องนั้น หลังหนึ่งพี่น้องเอ้ยกับดักเขาก็ได้นี่ก็ มาใส่อยู่นี่อีกว่า มันสิคักหรือบ่เนาะ เอาพี่น้องเนาะ เพราะว่า เราจะใส่ เหยื่อมันอีกต่อ พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เสียบครับ ใส่บัง ใส่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่านี่มันก็เป็นมันยังมีหู เนาะ หัวหูมันเขาจะมันเขา ใส่อีกพี่น้องเอ้ย ตัวนี้อีก ลัง เป็นลังที่สองอีกเนาะ ใส่หม้อกันแหละพี่น้อง เป็นลังที่สอง ใส่กันไว้เนาะ เอาใส่กันไว้พี่น้อง เป็นลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย ลังสุดท้ายเลยบัดนี้ เป็นลังสุดท้ายเลยบัดนี้ มันจะมีทางคักอยู่พี่น้องเอ้ย กับนี่ก็ค่อนข้างแข็งเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ คักเลย แป้น ตัวนี้เฮาจะบ่ถมพี่น้อง มาลองเบิ่งเนาะ เฮาจะบ่ถมเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวหวังกะได้ใส่สำเร็จเสร็จสิ้นเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กะรับชมคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่าวหวังกะสิได้จบเพียงส่ำนี้พี่น้อง รอลุ้นคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้อง เบิดจุผู้จุคนเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายพี่น้อง อ้าว สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ย ใส่กับดักเฮาก็ได้ เฮาก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวหวังก็สิลาพี่น้อง เพราะว่าบ่าวหวังก็ใส่เบิด คลิปนี้จบเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย มาลุ้นคลิปต่อๆ ไปเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง